กราบเรียนเชิญครับกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับจากส่วนของท่านชัยธรมณีอนันตสุขนะครับจากท้องถิ่นจังหวัดหนองคายนะครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ท่านคุณนายทุกท่านนะครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลครับ ท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายครับท่านทัศนาวัน วิริยานภาพรครับกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบเรียนเชิญเลยครับ ท่านรวงทองพลทิราชครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับเดินทางมาถึงแล้วครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านนะครับ ท่านนุชนาถสุริโยท่านวินัยจริงวาจาท่านสมบูรณ์เข็มวงศ์ท่านรองปลัดทั้งสองท่านครับท่านปลัดเทศบาลเมืองหนองคายครับ ขอบพระคุณข้อมูลครับจากท่านปลัดเทศบาลเมืองหนองคายครับ ท่านสมบัติบินตะคุนะครับเดินทางมาก่อนเพื่อนเลยนะครับนี่ดูแลความเรียบร้อยแล้วก็นำข้อมูลที่สำคัญขององค์พระธาตุหน้าหนองมามอบให้ด้วย นะครับแล้วก็ท่านรองปลัดทั้งสองท่านนะครับท่านประกอบแล้วก็ท่านสตีเฟนนะครับ ครับท่านเคสุดานะครับ ท่านหัวหน้าส่วนแรงงานครับทุกท่านครับกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านบังอรพรหมินทร์ครับจากสาธารณสุขนะครับ ท่านหัวหน้าสำนักปลัดครับท่านนงตั้งกระบวนครับท่าน พรพันธ์ชนประธานครับกราบเรียนเชิญครับจากกองยุทธนะครับ ท่านผอ.ส่วนกองช่างครับสำนักช่างครับเรียนเชิญครับท่านพรพันธ์ นอนดีครับ ท่านรัติการจันทวรครับจากสำนักการคลังนะครับกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบเรียนเชิญท่านผอ.ครับผอ.รัตนาพานิชครับเรียนเชิญครับผอ.ส่วนจากสาธารณสุขครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ จากผอ.โรงเรียนทุกโรงเรียนครับโรงเรียนเทศบาล1ผู้แทนจากวิทยาลัยเทคนิคหนองคายกราบเรียนเชิญครับ ตัวแทนโรงเรียนทุกโรงเรียนเลยครับเรียนเชิญครับผู้อำนวยการครับผู้บริหารโรงเรียนครับเรียนเชิญครับ ปักเยอะๆครับเราจะได้บุญร่วมกัน นะครับจะได้เป็นสิ่งมงคลของเมืองหนองคายเป็นการร่วมพลังนะครับเพื่อความผาสุกของเมืองหนองคายตัวแทนของชุมชนได้ครับประธานชุมชนวัดธาตุครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับประธานชุมชนวัดธาตุป่าหลวงป่าพร้าว ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษาสำนักการศึกษาครับกราบเรียนเชิญเลยครับกราบเรียนเชิญเลยครับ ท่านพาณิชย์จังหวัดหนองคายครับท่านนางสาวจิราพรสิริประเสริฐครับเรียนเชิญครับกราบเรียนเชิญครับเดินทางมาถึงแล้วครับกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับ ท่านผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษานางสาววันดีสุขา กราบเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับ ยินดีต้อนรับสู่เมืองหนองคายนะครับท่านที่มาทำงานใหม่ บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้จักนะครับก็เมืองหนองคายยินดีต้อนรับท่านเป็นอย่างสูงนะครับเรียนเชิญครับกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีนะครับซึ่ง ที่ท่านสสนะครับให้เกียรติกับเมืองหนองคายของเราครับขอบคุณท่านสสซิโร่นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ท่านหัวหน้าฝ่ายของกองยุทธศาสตร์ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของเทศบาลหนองคายนะครับดูแลวางแผนทั้ง3ท่านเลยครับ ทั้ง3ฝ่ายเลยครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับ ท่านวรกมลสำราญสงฆ์ ท่านนันทยาอุปรีนางสาวนันทิชาเผ่าภูทรเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับ เรียนเชิญด้วยความเคารพครับท่านที่ปรึกษามาได้ยังครับเนี่ยท่านที่ปรึกษามาแล้วครับท่าน เนี่ยป้าเปียกครับมาเรียบร้อยนะครับ ปักช่วยกันนะครับแล้วก็อธิษฐานด้วยนะครับเพื่อความวิวัฒนาถาวรของเมืองหนองคายของเราครับนี่คืองานแรกนะครับงานแรก ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดหนองคายนางสาว รุจจาภา ลีสุเพนครับกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบเรียนเชิญครับ นะครับเยอะหน่อยนะครับแขกเราเยอะวันนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณในส่วนของสภ.เมืองหนองคายนะครับขอบพระคุณในส่วนของสภ.เมืองหนองคาย นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับโดยท่านผู้กำกับจากสภ.เมืองหนองคายครับท่านยุทธนางามชัดนะครับพันตำรวจเอกยุทธนางามชัดมาตั้งแต่เช้า นะครับ ครับผมพิธีต่อไปก็จะเป็นการบวงสรวงที่ฝั่งของพระธาตุล่าหนองนะครับ จบจากตรงนี้ ก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านที่ฝั่งด้านโน้นนะครับ กราบเรียนเชิญ กราบขอบพระคุณแล้วก็ ยินดีต้อนรับท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ ในส่วนของสภ.เมืองหนองคาย นะครับให้เกียรติอย่างสูงยิ่งครับกับเทศบาลหนองคายนะครับมาร่วมงาน นะครับหลังจากปักธูปเรียบร้อยก็จะมีการผูกข้อต่อแขนนะครับ เป็นอันดับต่อไป นะครับ พิธีจะเป็นพิธีต่อเนื่องนะครับพิธีจะเป็นพิธีต่อเนื่อง ในส่วนของการทำพิธีตรงนี้จะมีสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือบวงสรวงศาลาแดงนะครับ หลวงพ่อพระธาตุจาแล้วก็ ศาลหลวงพ่อใหญ่ส่วนที่สองก็คือส่วนที่เราจะบวงสรวงองค์พระธาตุล่าหนอง ครับยินดีต้อนรับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายพลตำรวจตรีพรชัยชลอเดชนะยินดีต้อนรับท่านเป็นอย่างสูงครับพร้อมกับทีมงาน พร้อมกับเจ้าหน้าที่ทุกท่านครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับท่านพลตำรวจตรีพรชัยชลอเดชนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายให้เกียรติอย่างสูงยิ่งครับ ให้เกียรติอย่างสูงยิ่งครับ มีพิธีผูกแขนด้วยครับมีพิธีผูกแขนด้วยครับ เราจะมีการรำก่อนแล้วค่อยผูกแขนนะครับเดี๋ยวโยกไปโยกมาเอานะแม่เนาะ นะครับมีการรำสามรอบหลังจากปักเครื่องบวงสรวงตรงนี้พิธีอย่างเป็นทางการก็คือการรำสามรอบสามรอบก่อน หลังจากรำสามรอบแล้วก็บายศรีสู่ขวัญท่านใดที่ต้องการปักธูปเรียนเชิญเลยครับปักธูปเพื่อความเป็นสิริมงคลตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็เดินทางมาถึงแล้วก็ร่วมพิธีในส่วนแรกเรียบร้อย แล้วเราก็จะเคลื่อนย้ายไปส่วนที่สองในส่วนของการบูชาพระธาตุบวงสรวงพระธาตุหน้าหนองนะครับ ปักธูปเรียบร้อย ก็จะมีการรำสามรอบหลังจากนั้นก็จะมีการผูกข้อต่อแขนนะฝั่งทางนี้ก็ดำเนินการไปได้เลยนะครับเพื่อเป็นการไม่สะดุดนะครับแล้วก็ฝั่งทางด้านโน้นก็คือฝั่งของพระธาตุนะครับก็จะดำเนินงานต่อไปนะครับขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณครับ ในส่วนของศาลาแดงครับตอนนี้ก็กำลังรำบวงสรวงประมาณ3 รอบหลังจากนั้นก็จะเป็นการผูกข้อต่อแขนนะครับในส่วนของพิธีบวงสรวงของพระธาตุหน้าหนอง ซึ่งตามตำนานกล่าวไว้ว่าเป็นพระธาตุที่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1920 นะเมื่อประมาณ 600 กว่าปีที่ผ่านมานะเมื่อประมาณ 600 กว่าปีที่ผ่านมานะครับแต่ที่ได้ชื่อว่าเป็นองค์พระธาตุกลางน้ำก็เพราะว่าองค์พระธาตุตั้งอยู่ริมตลิ่งฝั่งแม่น้ำโขง ล่มลงไปกลางน้ำโขงก็เลยบอกว่าเป็นชื่อว่าเป็นพระธาตุกลางน้ำนะครับแต่ชื่อจริงๆก็คือพระธาตุหน้าหนองนะครับ ครับในส่วนของพระธาตุนะครับล่มลงไปกลางน้ำโขงนั้นก็คือปีพุทธศักราช 2390 นะครับ 2390 ตามตำนานองค์พระธาตุกล่าวไว้ว่า มีชาวบ้านอพยพมาจากสาเกตนครนั่นก็คือเมืองร้อยเอ็ดนะครับหลังจากที่ มีการล่มของเมืองพลานชัย นะครับเมืองพลานชัยล่มนะครับชาวบ้านชาวเมืองก็เลยมีการ อพยพ ขอความกรุณาครับนางรำนะครับเราจะ move ลงไปข้างล่างก่อนนะครับเพื่อที่เราจะเล่นพิธีตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยั่งยืนก่อนสักหน่อยนะครับตรงนี้จัดที่จัดทางไว้นะครับ จัดที่จัดทางไว้ก่อนนะครับกันไว้แล้วนะครับว่าท่านจะอยู่ที่ตรงไหนนะเพราะวันนี้เรามีนางรำที่จะมารำบวงสรวงค่อนข้างเยอะนะครับได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียน นะครับจากโรงเรียนจากพี่น้องที่มีความศรัทธา นะครับพี่น้องที่มีความสนใจพี่น้องที่มีความศรัทธา นะครับในปี 1920 มีการก่อสร้าง นะครับ ครับมีการจัดสร้างองค์พระธาตุนะครับซึ่ง องค์เดิมนั้นเป็นหินนะครับเป็นหินครอบไว้ด้วยฝ่าพระบาทเบื้องขวานั่นก็คือ ฝ่าพระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับสี่พระองค์นะครับบรรจุอยู่ในพระธาตุล่าหนองตรงนี้นะครับ ทำไมจึงเรียกว่าพระธาตุล่าหนองเพราะว่าชาวบ้านที่อพยพมาจากสาเกตนคร เดินทางมาจนถึงเมืองหนองคายแล้วก็มาเจอหนองน้ำใหญ่ ซึ่งเป็นหนองน้ำสุดท้ายนะครับจึงเรียกว่าล่าคำว่าล่าในภาษาอีสานก็คือสุดท้ายนะครับสุดท้ายก็เลยเรียกว่าพระธาตุล่าหนองบางท่านอาจจะสับสนนะครับว่าทำไมต้องเรียกพระธาตุกลางน้ำ ที่เราเรียกพระธาตุกลางน้ำนั้นก็คือตามสายตาที่เราเห็นก็คือพระธาตุอยู่กลางน้ำนะครับ ส่วนด้านศาลพระธาตุกลางน้ำตอนนี้กำลังมีการรำบวงสรวงโดย ผู้หลักผู้ใหญ่ของชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนใกล้เคียงชุมชนวัดธาตุ นะครับสวนอ้อยใต้ธาตุกำลังรำ ในส่วนของพิธีตรงนี้ประมาณ3รอบนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการผูกข้อต่อแขนเพื่อความเป็นสิริมงคลกับผู้ใหญ่ของเมืองหนองคายของเราโดยเฉพาะยิ่งวันนี้ครับทางเทศบาลหนองคายโดยท่านนายกสุรยศเอี่ยมคุณและก็ท่านรองนายกทั้ง3ท่านนะครับได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งครับจากท่านสส นะครับท่านกฤษดาตันเตอร์ติ้งนะครับท่านสสซิโร่นะครับท่านผู้บังคับการ ท่านพลตำรวจตรีชัยพรสรเดชนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายท่านผู้กำกับนะครับท่านยุทธนางามนะครับและท่านอำเภอทุกท่านนะครับก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะครับท่านชัยพรนะครับ จากท้องถิ่นนะครับจากท้องถิ่น ครับยินดีต้อนรับท่านประยงอาราวุธนะครับท่านนายอำเภอเมืองหนองคายนะครับ และกราบเรียนเชิญท่านคุ้นหน้าคุ้นตานะครับหล่อเหลาเอาการนะครับท่านนายอำเภอของเราครับยินดีต้อนรับสู่เมืองหนองคายของเรานะครับยินดีต้อนรับสู่เมืองหนองคายของเราการรำนะครับ3รอบ รำ3รอบนะครับ พิธีปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะ รวบรัดนะครับเพราะว่าเรามี2พิธี นะครับเรามี2พิธี ขอบคุณทุกท่านนะครับน้องๆนางรำ ที่แต่ง ตัวอย่างสวยงาม นะครับ เข้าใจนะครับว่าต้องตื่นดึกนะครับแต่งตัวกว่าจะเสร็จ นะครับขอบคุณคุณครูที่ดูแลด้วยครับขอบพระคุณคุณครูที่ดูแลนะครับ ในส่วนของเทศบาล1 2 3นะ1กับ3นะครับนักเรียน150กับ120นะครับล้นไปด้านหลังเลยครับนี่ นะครับนางรำของเราขอบคุณผู้ปกครองด้วยครับส่งบุตรหลานมาช่วยงานกิจกรรมของเทศบาลหนองคาย นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีตัวแทนของท้องถิ่นจังหวัดนะครับก็คือ ท่านชัยพรมณีอนันตสุขนะครับมาดูแล นะครับการจัดการศึกษาของสังกัด ส่วนท้องถิ่นนะครับก็คือเทศบาลหนองคายของเรานะครับขอบคุณท่านชัยพรดีสูงครับ ครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งครับจากท่านประธานในพิธีในส่วนของ การบูชาพระธาตุธาตุหนองนะครับก็คือท่าน ราชัน สุนหัวนะครับ ครับวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำลังเดินทางมาถึงนะครับกำลังเดินทางมาถึงแล้วนะครับ พ่อเมืองหนองคายของเรานะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีกับงานเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายท่านราชันสุนหัว นะครับซึ่งท่านได้มาดูแลเมืองหนองคายนะครับ มาดูแลเมืองหนองคายครับถือว่าเป็นพ่อเมืองครับเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สำคัญนะครับ ภาษาอีสานก็บอกว่าสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองนะครับ ไปที่ไหนตรงนั้นจะเจริญ นะครับไม่ว่าจะเป็นงบประมาณ นะครับในส่วนของท่านผู้ว่าที่ดูแลในพื้นที่นะครับ ท่านราชัน สุนหัวนะครับ ซึ่งท่านเดินทางมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าด้วยความเคารพครับกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายของเรานะครับ ท่านมารับตำแหน่ง จะถือว่าใหม่นะครับในเมืองหนองคายของเราแต่ท่านก็ออกงานดูแลสารทุกข์สุขดิบของพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายของเราให้ความจริงใจ ดูแลโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของเทศบาลหนองคายของเรานะครับ ในส่วนของเทศบาลเมืองหนองคายของเรา ในส่วนของท้องถิ่นนะครับท่านให้ความเป็นกันเอง นะท่านให้ความเป็นกันเองอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ขอบพระคุณในส่วนของ ฝ่ายของผู้แทนราษฎรเมืองหนองคายนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่ท่าน ได้ให้เกียรติมาร่วมงานด้วย นะครับท่าน กฤษดาตันททิพย์นะครับท่านสสศิโรจน์นะครับก็ถือว่าเป็นเสาหลักของเมืองหนองคายในการที่จะนำงบประมาณ มาดูแลพื้นที่เมืองหนองคายของเราช่วยกันสร้างนะครับเพิ่นบอกว่าอย่าสิไล่เสียถิ่นพงพันพี่น้องเก่าอย่าสิลักเผาเสื่อหนีไปยองผู้อื่นดีเข้ามาพากันสร้างเมืองหนองคายให้เฮืองหงพวกคุณลุงแม่ป้าเพิ่นถ่ายอยู่เด้อจากสสกฤษดาตันททิพย์นะครับบ้านเราเมืองเรากำลังต้องการงบประมาณในการดูแลพื้นที่นะให้เจริญรุ่งเรืองนะเหมือนกับจังหวัดอื่นหรือว่ามากกว่าจังหวัดอื่นด้วยซ้ำนะครับตีหนึ่ง ตีหนึ่งแต่งหน้าสักวัน อย่างบ่งามเนาะ <laughs> เขียนคิ้วด้วยนะคุณแม่อายุกี่ปีแล้วครับตอนนี้76 ปีโอ้โหสุดยอดครับนางรำของเรานะครับนี่ในขนาดเบาๆนะครับนี่นางรำอายุ76นะตื่นตี 4เพื่อแต่งตัวมางานนี้โดยเฉพาะสุดยอด59ลงท้ายด้วย59อีกวัน4 นาทีโอเค ครับผม ก็ถือว่า ใช่ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นความงดงามนะครับที่ สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมือง นะ แต่ก่อนตำแหน่งของท่านผู้ว่าก็คือหัวเมืองนะดูแลส่วนของ ดูแลในส่วนของราชการส่วนภูมิภาคเรามีการจัดตั้งหัวเมืองตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับโดยพระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับท่านได้ตั้งมณฑลเทศาภิบาลแล้วก็ตั้งเมืองหนองคายนะครับโดยเทศาภิบาลก็ถือว่าเป็นพญา เป็นพญาเป็นเจ้าพญาในสมัยก่อนนะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าเมืองหนองคายของเรานั่งอยู่ที่ตรงนี้แล้ว นะต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ลั่นฆ้อง3 ครั้งนะครับในการเป่าหลังจากที่เราเป่าสังนะครับ น้องบิ๊กดูด้วย ลั่นฆ้องนะครับฝ่ายฆ้อง ครับเป็นการเป่าประกาศนะครับให้เทวดาได้ยินให้พระอินทร์ได้ชื่นชมให้พระพรหมได้อนุโมทนาสาธุ นะครับกับการทำกุศลครั้งนี้ของพวกเราชาวจังหวัดหนองคายครับ